สวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าพี่ๆทุกท่าน นะครับผม เป็นยังไงบ้าง อากาศร้อนมากเลย นะครับผม วันนี้มา รีวิวสินค้าตัวนี้ให้ดู นะครับผม อาร์ทิตี้นะครับผม สกิน นิวทรีชั่น ไฮเรตตี้ เจลครีมนะครับผม เป็น เจลครีมนะครับผม ทา ของ บำรุงเป็นเนื้อที่เบาบางมากช่วยป้องกันริ้วรอยก่อนวัย นะครับผมริ้วรอยก่อนวัย นะครับผมเป็นมอยเจอไรเซอร์ช่วยเติมความชุ่มชื้นให้แก่ผิวของเรานะครับผม มอบความกระจ่างใส เรียบเนียนรูขุมขนดูเล็กลงนะครับผม ช่วยให้ผิวแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับผม แล้วก็มีโปรตีนพลัง เขาเรียกว่าอะไรสารอาหารจากธรรมชาตินะครับผมสารสกัดจากบู อากาเวนนะครับผมแล้วก็ เสียงห่าน ช่วยกระตุ้นความชุ่มชื้นนะครับผมตามธรรมชาติของผิวสำหรับผิว แห้งและผิวธรรมดา นะครับผม เพราะว่า ถ้าเรารู้ว่าอายุเราเริ่มมากขึ้นแล้วก็ใช้ครีมที่มัน ดูแลอ่อนกว่าวัยหน่อยนะครับผมอายุก็เริ่มมากขึ้นแล้วนะ ริ้วรอยก็เริ่มมากขึ้น ทาปั๊บเราก็รู้สึกเลย กระปุกหนึ่งก็อยู่ที่ 1,800 นะผม 1,800 ถ้าราคาสมาชิกอยู่ที่ 1,600 นะผมแต่ผมซื้อราคาอยู่ที่ 1,200 <laughs> ทำไมถึงอยู่ในราคา 1,200 เพราะว่าไม่ได้ซื้อในไทยครับ นะผมเอาซื้อในมาเลเซีย นะครับผมมันก็เลยราคาอยู่ที่1,200 1,300 1,300 ประมาณนี้ 1,300 กับ 1,400 แหละไม่ใช่ 1,200 สิ ราคาที่ช็อป 1,200 แต่ว่าพอจัดซื้อ จะส่งค่าลงค่ารถด้วยแล้วก็คิดค่าส่งไปประมาณ 1,400 ประมาณ 1,400 ก็ถูกไปเยอะได้เยอะเหมือนกันนะครับผมถูกไปได้เยอะเสียงห่าน มันมีหมาเข้ามา ด้วยโอ้ยลืมทาคอ คุณสมบัตินะครับผมช่วย ให้ความชุ่มชื้นนะครับผมการทำงานให้มีประสิทธิภาพ ถึง 350% นะครับผมมอบความกระจ่างใสเรียบเนียนรูขุมขนดูเล็กลงและช่วยให้ผิวแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับผมปกป้องริ้วรอยก่อนวัยนั่นเอง นะครับผม ผมเคยใช้ตัวหนึ่งเป็น ขวดสีฟ้ายาวๆขวดสีฟ้ายาวๆประมาณนี้ นะครับผมอันนั้นก็ใช้ดีเดี๋ยวเอามาให้ดู เคยใช้ขวดนี้ใช้ดีใช้แล้วแบบรู้สึกนุ่มมากนะผมใช้ดี นะผมแต่ว่าที่ไม่ได้กลับมาใช้แล้วเนื่องจากว่า เราได้เทคโนโลยีที่มันใหม่มากยิ่งขึ้นก็คือเป็นสินค้าตัวนี้ที่บอกไป นะครับผมกล่องจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะผมมันจะมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะมีหลายสูตรนะสูตร ลดริ้วรอยก่อนวัยแล้วก็สูตรของ ความยกกระชับมันจะมี2สูตรนะ แบบทำให้ยกกระชับด้วยแต่ว่าผมไม่ได้เอายกกระชับนะผมเพราะว่าไม่ต้องการให้ยกกระชับแค่ต้องการให้ริ้วรอยหายไปแค่นั้นเอง นะผมขวดนี้มันจะเด่นในเรื่องของริ้วรอยนะครับผม ครีมของเขามัน จะบอกว่า ยังไงอ่ะ เขาสกัดมาอย่างดีแล้วอ่ะ เขาสกัดมากว่าจะมาให้เราใช้มันถือว่ามันโอเคอ่ะมันจะมีส่วนผสมของ อะโรราเชอรี่อะไรพวกนี้นะครับผมดอกเดซี่อะไรพวกเนี้ยอะไรของ ภาษาอังกฤษไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่หรอก จริงๆแล้วก็ไม่ได้เป็นคนขายนะ แค่เราใช้แล้วเราก็ เอามาลงให้พี่ๆทุกท่านดูว่า มันใช้ดี นะผม ตัวเขี่ยครีม แต่จริงๆแล้ว ผมไม่ใช้ ไม่เคยใช้ เคย ถามว่าสินค้าของเขาทุกตัวผมชอบไหม ผมชอบที่ผมชอบก็คือมีโปรตีน แล้วก็โรออน แล้วก็ครีมตัวนี้ที่ชอบนะผมที่ใช้อยู่นะแล้วก็ตอนนี้เลิกใช้ไปแล้วเพราะว่า เปลี่ยนมาใช้ตัวนี้แทนเพราะตัวนี้เทคโนโลยีถ้ามัน เขาเรียกอะไรมันใหม่ขึ้นมันก็ล้ำสมัยมากขึ้นมันก็จะดีมากยิ่งขึ้นประมาณนี้นะครับผม มันทำให้ลดริ้วรอยของเราแล้วก็ให้ความกระจ่างใสของเรานะครับผม มันจะมีพวกสารสกัดโอ้เยอะแยะมากมายเลยของ อะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไร ถ้าเป็นไลโปรตีนอ่ะมันจะเป็น ในส่วนของช่วยในเรื่องของสระผม ในส่วนในช่วยในเรื่องของการ ลดริ้วรอยนะผมเขาจะลดริ้วรอยนะผมถ้าเป็นสารสกัดจากธรรมชาติของบู อากาเวครับจะช่วยเสริม ความชุ่มชื้นให้กับ ธรรมชาติของผิวหน้าของเราหน้าเราจะใสนะผมจะใสจริงๆทำงานตากแดดนะอยู่สวนนั่นน่ะผมมาอยู่สวนนะครับ ทำงานตากแดดมันก็ ทำให้โอเคนะผมไม่หน้าไม่ดำนะอันนี้หน้าสดๆเลยนะเนี่ย ตื่นนอนมาแล้วก็มาอรุณสวัสดิ์พี่ๆทุกท่านแล้วก็มาทาครีมตัวนี้ดูนะครับผม สินค้าทุกตัวผมไม่ได้ชอบทุกตัวแต่ที่ชอบก็มีที่บอกไปนั่นแหละนะครับผม ประมาณนี้ มันชื่อเต็มๆของมันคือ อาร์ทิสทรี สกิน นิวทรีชั่น ไฮเรตติ้ง นะครับผมเป็นเจลครีมนะอันนี้มันเป็นเหมาะสำหรับผิวแห้งและก็ผิวธรรมดานะผมมันจะมี2ตัวตัวอีกตัวหนึ่งจะเป็น ยกกระชับนะผมแต่ว่ายกกระชับผม บ่ใช่นะ ไม่ได้ใช้เป็นตัวนี้แทน นี่กล่องเขาจะเป็นอย่างนี้ นะผม ประมาณนี้นะครับผม เป็นบาร์โค้ดซื้อมาก็จะเป็นบาร์โค้ดให้อย่างนี้เลยนะครับผม ผม ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียนะกับใน ส่วนของตรงนี้ก็คือมา เขาเรียกว่าอะไร มา เขาเรียกว่ามาแชร์ประสบการณ์มากกว่าก็คือเราประทับใจ ในส่วนของตรงนี้ แต่ลองใช้ไป นะครับผมสัก กระปุก2กระปุกก็เริ่มเห็นผลแล้วอ่ะ1กระปุกก็เริ่มเห็นผลแล้วของเขาอ่ะ อันนี้ก็ ที่ใช้นี่ก็ประมาณรู้สึกว่าประมาณแค่2อาทิตย์เองนะ ครับผมมันจะชุ่มชื้นมันจะนุ่ม นะครับผมแต่ นี่มันจะ เขาเรียกว่าอะไรรูขุมขนดูเล็กลงนะครับผม แต่เราต้องการลดริ้วรอยด้วยและรูขุมขนดูเล็กลงด้วยก็เลยมาเปลี่ยนเป็นตัวนี้แทนนะครับผมมันจะได้ ประสิทธิภาพมากกว่านะครับผมก็ บ๊ายบาย สวัสดีครับ